สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็นำสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงสูตรดับแต้มนานแล้วนะครับ ก็หลายงวดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาลงให้ชมในงวดนี้นะครับ เป็นสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ ก็ดับทั้งหมดนะครับ ดับทั้งหมดสามร้อยสามสิบเอ็ดงวดนะครับ ก็ผิดอยู่ สามถึงเจ็ด งวดนะครับ ตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ ใน สามร้อยสามสิบเอ็ด นี้อ่าสามร้อยสามสิบเอ็ด งวดนะครับ ก็ผิดอยู่ สามถึงเจ็ด งวด ผิดน้อยสุดนะครับ สาม งวด ผิดมากสุด เจ็ด งวดนะครับ ก็เท่าที่ให้ดูนะครับ ตามที่ผมให้ดูนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ จะดับแต้มร้อยสิบหน่วยก็คือดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้า นะครับ ก็จะเหลือเด่นอยู่ สาม ตัวก็คือ สาม ห้า เจ็ด นะครับ เหลือ สาม ห้า เจ็ด ก็ถ้าไม่มีสูตรใดผิดก็คือไม่มีสูตรใดในตรงนี้เลยนะครับ ผิดนะครับ ก็จะเหลือเด่นแต้ม สาม ห้า เจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ลองอ่าลองดูนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกสูตรก็ได้นะครับ แต่ให้สมาชิกก็คือเราชอบดับตัวไหนหรือว่าดูจากสถิติแล้วนะครับ ตัวไหนที่ว่าน่าจะดับจริงๆนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นดับทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ามันแต่ถ้าให้เหลือเด่นดับทั้งหมดก็คือเหลือเด่นนี่ก็คือเป็นอ่าเป็นการวัดใจมากกว่านะครับ แต่ผมว่ามันมันก็น่าจะจะหลุดนะครับ หรือว่าไม่มีสูตรสูตรใดที่ดับทั้งหมดหรอกนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ได้ได้ดูกันนะครับ ก็ให้ให้เราเลือกว่าเราชอบสูตรไหนนะครับ หรือว่าชอบดับแต้มตัวไหนนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มานะครับ ก็นำไปตัดสูตรจับคู่ร้อยสิบหน่วยบนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามตัวตรงหรือว่าสามตัวโต๊ดนะครับ ที่เราชอบนะครับ ก็ตัดออกไปให้เหลือเด่นน้อยชุดก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ในสูตรดับแต้มสิบหน่วยบนก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ